สวัสดีครับทุกคน ผมกุ้งชานมคนนท์ครับ ถังแก๊สผมเสียครับ ผมเลยต้องไปหาเรื่องเสียตังค์ครับ นี่ได้มาแล้วครับ หัวเตาแบบนี้มันเหมาะกับยังไงครับ มาดูเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงเลือกซื้อแบบนี้ครับ เตาแก๊สครับ สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจะทำวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับทุกคน ผมกุ้งชานมคนนท์ครับ วันนี้ผมจะมาคุยให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าไอ้ถังแก๊สปิกนิกที่เราเคยเห็นทั่วๆไปที่เขาใช้ สำหรับแบบไปเที่ยวปิกนิกอะไรเงี้ยใช้สำหรับนอกสถานที่นะครับแล้วจะมีการทำกับข้าวหรือว่าการปรุงอาหารข้างบนหัวเตาเลยตรงนี้เป็นส่วนของเตา อึ๊บอึ๊บอึ๊บเนี่ยครับเป็นส่วนของเตาอยู่ตรงนี้นะครับอึ๊บเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยครับ แต่ไอ้เจ้าถังปุ๊กลุกเนี่ย ถังปุ๊กลุก เขาก็จะมีการใช้งานบนหัวเตานี้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนไอ้เจ้าถังใหญ่นี่นวัตกรรมมาใหม่ใช้ได้เหมือนกันโดยดัดแปลงจากไอ้เจ้าถังปุ๊กลุกเนี่ยครับผมว่ามันมีประโยชน์กว่าไอ้การที่ใช้เตาแก๊สสแตนเลสนั้นจะกินเนื้อที่ค่อนข้างเยอะทีเดียว อันนี้ไม่ต้องกินเนื้อที่แล้วมากพื้นที่สำหรับในการวางถังก็คือพื้นที่สำหรับการทำกับข้าวได้เลยนะครับก็จะประหยัดพื้นที่มันเหมาะกับใครมันเหมาะกับกลุ่มคนที่ห้องเช่าอันนี้เหมาะกับไปเที่ยวหรือว่าห้องเช่าเล็กๆกันนะครับไม่ต้องการที่จะไปใช้บริการถังใหญ่มากใหญ่มากอย่างนี้นะอย่างนี้ทั้งหนักทั้งใหญ่กินเนื้อที่แล้วคนอยู่ห้องพักห้องเช่าไม่ค่อยสะดวกนะครับอย่างปิกนิกเนี่ยสะดวกสุดราคาก็เอาเรื่องอยู่สำหรับของปตทนะของปตทเขาก็เอาเรื่องอยู่ตอนนี้ก็มียี่ห้อใหม่ๆอีกหลายหลายยี่ห้อแต่ตอนนี้ผมอยู่3ขนาดของปตทหมดเลยนะครับ <coughs> อันนี้ เรียกว่าเติมครั้งหนึ่งก็200 บาทก็ประหยัดอยู่200 บาทนะครับ ก็ ใช้ได้นานสำหรับห้องเช่านี่ผมว่าระดับทำกับข้าวมื้อเช้ามื้อเย็นมื้อกลางวันไปกินเอาที่ทำงานอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยผมว่าได้2 เดือน3 เดือนเลยนะ2 เดือน3 เดือนเลย แต่ก็ ถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยอย่างนี้จะจ่ายแพงสุด แบบนี้จ่ายแพงสุดแต่มันจ่าย200 กว่าบาทจ่ายแพงสุดนะครับส่วนอันนี้ครับ อันนี้ก็ระดับ200ปลายๆ200 200 กว่าบาทปลายๆแต่อันนี้4 กิโลนี้7 โลครับ7 โลแล้วก็มีเตาใช้ข้างบนได้เหมือนกันใช้ข้างบนได้เหมือนกันนะครับอันนี้ค่าเฉลี่ยก็จะถูกลงมานิดนึงแต่ขนาดเขาก็จะเกือบใหญ่ละเกือบใหญ่แต่ก็เริ่มใหญ่เริ่มกินเนื้อที่เริ่มเคลื่อนย้ายได้ไม่สะดวกอันนี้เคลื่อนย้ายง่ายกว่าเก็บง่ายกว่าสำหรับคนอยู่ห้องเช่า work มากอย่างเงี้ย work มาก4 กิโลแต่อย่าง7 กิโลนี่ก็สำหรับคนที่ มองความคุ้มค่ามองค่าใช้จ่ายแล้วจ่ายแต่ละครั้งในการเติมเนี่ยคุ้มค่าอันนี้ใช้ได้หลายเท่าตัวกับอันนี้เลยนะอันนี้4 โลอันนี้7 โลก็เรียกว่า โอ้โหนานเลยอะสำหรับคนที่อยู่ห้องเช่าแล้วก็หัวเตาประเภทนี้หัวเตาประเภทนี้ก็ใช้ได้ดีเลยได้ดีทำกับข้าวเรียกว่าผัดผักบุ้งไฟแดงได้อะได้นะครับแล้วมาคันนี้ครับมาใหม่ ใช้กับถังขนาด15 กิโลเลย วางอยู่บนหัวเตาเลยครับหรือว่าจะถอด ออกก็ได้นะครับนี่ ถอดออกก็เอาไปใช้งาน วางกับโต๊ะวางกับอะไรได้ มาดูผมซื้อมาใหม่อันนี้ครับจะไม่ซื้อมาใหม่หรอกมันมีมาแล้วแล้วผมมันเสียผมก็เลยไปซื้อมานี้ก็เลยจะมาถ่ายวีดีโอให้เพื่อนๆดูว่ามันเหมาะสมแค่ไหนมันดีแค่ไหนนะครับอุปกรณ์มีไม่ค่อยมากเขาให้มาสำเร็จรูปแล้วเตาแบบนี้ยี่ห้อซากิหรือไงเนี่ยนะครับเรียกว่าซากิหรือยี่ห้อ วากิน่าจะชื่อว่าซากิยี่ห้อซากิเป็นถังปุ๊กลุกนะครับแล้วก็มีขาสำหรับล็อกไอ้เจ้าหูจับตรงนี้นะ เอาวางปั๊บแล้วเขาจะล็อกลงไปเลยไม่ต้องทำอะไรมากมาย ปึ๊บ นี่ครับ ล็อกแล้วเรียบร้อยอยู่กับที่แรงนี้ก็ติดหัวปรับแรงดันแล้วต่อสายยางมาที่ตรงนี้ทุกอย่างจบ <laughs> ใช้งานได้เลยสะดวกสบายเดี๋ยวดูว่าเปลวมันแรงแค่ไหนเรียกว่าทานกับข้าวสำหรับคนอยู่ห้องเช่าได้สบายแต่ถ้าจะทำงานหนักพวกร้านอาหารอะไรอย่างนี้ไม่เหมาะเลยแรงไม่พอนะครับแต่ก็ถ้าสำหรับในการประกอบอาหารในครัวเรือนเนี่ยเหลือ พลังมันเหลือพอนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองประกอบเลยว่าเป็นไงแล้วเดี๋ยวจะมาจุดไฟให้ดูว่ามันเหมาะไม่เหมาะยังไงครับมาเดี๋ยวผมจะรื้อประกอบให้ดู มาเข้ามาดูใกล้ๆครับ เตาแก๊สชนิดติดหัวถัง ก็ มองดูแล้วมันก็ดูเสี่ยงๆถึงความปลอดภัยว่ามันใกล้จุดวาล์วหัวแก๊สเสียเหลือเกินแต่ก็ผมการันตีด้วยการใช้งานของผมเองผมมีอันหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูความเก่า <laughs> เมนูเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะโมเดลเดียวอันนี้เลยโมเดลเดียวอะไรแบบเดียวแล้วใช้มันมาสภาพแบบ กึก กักเก่าโคตร <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเลยป่ะ นี่ครับทุกคน ผมเอามาใช้ในรถขายของของผมครับนี่ แบบเดียวกันเลย เห็นไหม ไอ้ซากิเตาติดหัวถังขามันยังอยู่เลยเนี่ย ขาติดหัวถังยังอยู่เลย ถังแก๊สส่วนถังแก๊สผมย้ายไปอยู่ใน ท้องรถของรถพ่วงข้างผมนะครับ ดูสภาพความเก่าของมัน อันนี้ผมใช้ไอ้เจ้าเตาแก๊สปิคนิคมาเป็นตัวบัง เห็นคราบสนิมไหม เห็นคราบสนิมไหม นี่คือมันยังใช้งานได้นะไม่เสียนะ เปิดแก๊สยัง เนี่ยติดอยู่เห็นไหมร้อนโอ้ยกล้องร้อน ร้อน อันนี้แก๊สใกล้หมดแล้วไฟไม่ค่อยแรงเลยเดี๋ยวดูแก๊สทับเปิดถังใหม่เดี๋ยวดูเปิดถังใหม่ผมปุกลุกรับประกันว่าแรงเดี๋ยวไปดูกัน ดูดิมันผุอ่ะ เห็นความผุของมันไหม เห็นไหม ผุจนทะลุแล้ว ไอ้ที่ผมซื้อนั่นน่ะก็คือจะมาเปลี่ยนนี่แหละเปลี่ยนในรถพ่วงข้างของผมนี่แหละให้มันดูใหม่ๆดูสวยงาม ลูกค้ามองดูจะได้น่าซื้อแต่ ผมจะไปสาธิตกับถังให้เพื่อนๆดูด้วย ว่าเขาใช้กันบนหัวถังยังไง การันตีแล้วนะครับว่าของดีจริงครับไออยู่ที่รถพ่วงข้างนะผมขายมาประมาณสัก5 ปีได้ขายมา5 ปีแต่ผมซื้อมาใช้ก่อนหน้านั้นแล้วซื้อมาใช้ก่อนหน้านั้นเรียกว่า นาน นานโข <laughs> ใช้คำว่านานโขนะก็คุ้มค่าครับตอนนั้นซื้อมา1,000 กว่าบาทแต่ตอนนี้เขาราคามัน drop ลงผมไปซื้อที่ร้านค้าเขาขายในราคาถูกกว่าครั้งแรกอันนี้ขายราคาเท่าไหร่ นี่ครับ ผมไปซื้อมาเนี่ย นี่อันนี้บิน ผมซื้อมา2 อันเลยนะครับด้วยความที่ชื่นชอบมันมาก เรียกว่าถูกใจกันมานะผมมาใช้บ้านผมมีพื้นที่ไม่มากจะใช้ไอ้เตาสแตนเลสที่มันมี2 หัว3 หัวนะก็จะกินเนื้อที่ค่อนข้างเยอะแบบนี้มันค่อนข้างจะสะดวกประหยัดเนื้อที่ในการ วางข้าวของบ้านผมค่อนข้างจะมีสัมภาระข้าวของค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ อ่ะ อันนี้ 2,300 บาท 2,300 อันหนึ่งก็ 1,150 1,150 บาทจึ๊บกล้องโฟกัสไหม 1,150 บาท สายตาผมไม่เห็นว่ากล้องโฟกัสเอาโฟกัสแล้ว 1,150 บาท2 ชุด อันนี้ เตาซากิบวกด้วย หัวปรับ C336 หัวปรับคือตัวนี้ครับ หัวปรับตัวนี้อีก เซตนี้นะครับไอ้เจ้าหัวปรับกับไอ้เจ้านี้นะไม่เกี่ยวกับถังนะถังอันนี้น่าจะ1,000 กว่าบาทพันเท่าไหร่ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ผมซื้อมานานแล้วแต่ล่าสุดไอ้เจ้าเนี้ย ไอ้เจ้าคู่เนี้ย1,150 บาท เรียกว่าผมว่าใช้เกิน5 ปีอะใช้เกิน5 ปีผมว่าคุ้มค่านะ เอาเบอร์โทรไหมเบอร์โทรร้านปริญญาพาณิชย์ โฆษณาให้เขาหน่อยซื้อสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะ ไอ้เจ้านี่ ประกอบแล้วก็ประมาณนี้นะเนี่ยอันนี้ผมประกอบไปแล้วอันนึงนี่ประกอบเสร็จก็อยู่ในรูปทรงประมาณอย่างนี้ ไอ้ถ้าซื้ออันนี้แล้วจะมาใช้อันนี้ได้ เหมือนกันเลยนะครับได้เหมือนกันมันคืออันเดียวกันนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าขาตั้ง ไอ้เจ้าขาจับเนี่ยมันเจ้าถังใหญ่เขาจะใหญ่กว่า อันนี้ เจ้าหัวน็อตตรงเนี้ยถอดน็อตแล้วขยับหัวน็อตเลื่อนตัวขาจับเนี่ยเข้ากับออกเข้าไปครับเข้ากับออกนะ ถ้าหากถังใหญ่ก็เลื่อนออกแล้วก็ยึดน็อตกลับเข้าไปทำให้หมด4ขาแล้วมันจะมาประกอบกับไอ้เจ้าถังนี้ได้ มันคือโมเดลเดียวกันโมเดลเดียวกัน แตกต่างกันที่ขาจับตรงนี้ครับขยับขาจับเข้าเข้าออก ข้างในนี้ก็จะมี อันนี้ถอดฝาครอบข้างหน้าออก นี่ก็คือตัวเตาเราก็จะมีสายยางมาให้ด้วย สายยางพร้อมกับเข็มขัด2ตัว สายยางพร้อมเข็มขัด2ตัว ตรงนี้มันจะหลุดได้นะเอาไว้ตอนท้ายแล้วค่อยแกะเชือกตอนท้ายถ้าประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบตัวนี้มันจะหลุดออกจากกันได้เดี๋ยวจะหลุดแต่ไอ้เต้าสีทองเหลืองทองเหลืองเนี่ยนะมันเป็นสีพ่นนะมันไม่ใช่ทองเหลืองหรอกมันเป็นเหล็กดำๆเป็นเหล็กดำๆมองดูเหมือนหลอกตาว่ามันของดีอะไรเงี้ย แต่ว่ามันของไม่ดีก็ไม่ใช่ครับมันใช้ได้ทนโคตรๆอ่ะเรียกว่าคุ้มค่าการเงินเลยทีเดียวพอใช้ไปได้สัก5 นาทีเอา5 นาทีไอ้สีทองนี่หายไปหมดเลยกลายเป็นสีดำเป็นสีดำยกตัวอย่าง นี่อันนี้ใช้ไปได้2 วันนะใช้ไปได้2 วัน5 นาทีมันก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจากสีทองมาเป็นสีดำๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดำอย่างเงี้ย10 ปี20 ปีมันก็ดำมันอยู่อย่างเงี้ยไปดูอันเมื่อกี้ก็ถ่ายภาพดูเนาะดำอย่างเงี้ยครับมันก็อยู่มันอยู่อย่างเงี้ย ตอนแรกผมก็คิดว่า จำภาพกลับไม่ได้พอจำพอเห็นว่าเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นหัวทองเหลืองแท้แน่เลยพอใช้ปั๊บไม่ใช่ครับสีโดนแหกตาแต่ก็ผมว่าไม่เสียหลายใช้ได้ใช้ได้อ่ะ ลองเดี๋ยวจะลองประกอบนี่ตรงนี้เขามีที่อุด ที่อุดหัวมาด้วยนะคุณต้องเอาออกอย่างนี้นะ มาเดี๋ยวเราเตรียมประกอบกัน เดี๋ยวเรามาเตรียมประกอบ อันนี้ หัวปรับแรงดัน ไม่มีได้ไหมไม่ได้ครับไม่มีไม่ได้ต้องใช้ครับ แรงดันแก๊สข้างในมันเยอะมันอัดจนกระทั่งมันเป็นน้ำนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะทำการเปลี่ยน ไอ้เจ้าน้ำแก๊สครับน้ำแก๊สที่อยู่ในถังเนี่ยให้กลายเป็นไอเพื่อจะมาจุดไฟตรงหัวเตาตรงนี้หน้าที่ของมันมีแค่นั้นแหละ นี่ ประกอบใส่สายยางครับ อึ๊บ อึ๊บอ่ะ โอ้โห อย่างแน่นครับอย่างแน่น อึ๊บ เข้าแล้ว เข้าแล้วแล้วนี้ก็เอาเข็มขัดรัด ก็มีอุปกรณ์ไขแล้วแต่บ้านใครจะมีอุปกรณ์อะไรนะไขควงแล้วก็ว่าไป ก็แน่น แน่นละไขให้แน่นให้มันรู้สึกว่า ลูกยางตัวนี้มันหดตัวลงไปหน่อยอ่ะ เห็นไหม เขารู้สึกเหมือนยางมันหดตัวลงไปสักนิดนึง อันนี้รัดแน่นละมาคราวนี้ก็ประกอบด้านนี้ครับ ลองด้วยสายยางมันจะไม่บิดเพราะสายยางเนี่ยเขาจะบิดไปบิดมาเนี่ยแล้วมันจะทำอยู่ทรงได้ยากแล้วคุณก็ลองทาบดูก่อนว่าตำแหน่งไหนที่เราจะเสียบเข้าไปแล้วมันจะบิดไม่เสียทรงอะนะได้ละได้ละประมาณนี้ต้องเสียบแนวนี้ ออกแรงเสียบอย่าลืมเข็มขัดนะคุณต้องเอาเข็มขัดใส่มาก่อนนะถ้าหลังจากนี้แล้วคุณล็อกหัวฝั่งนี้เสร็จแล้วนะแล้วล็อกหัวฝั่งนี้แล้วคุณมาใส่ฝั่งนี้คุณเอาเข็มขัดใส่ไม่ได้คุณจะลืมเอาเข็มขัดใส่ก่อนนะ อึ๊บอึ๊บ เอาละ อ้าวรัดละโอเค หลังจากนี้ก็ ใส่หัวเลยครับ ใส่หัวเตาตรงนี้เลย ช้าอยู่ใหญ่ สอดมันเข้าไป สุดแล้วสุดแล้ว แน่น เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแค่นี้เอง ก็แกะนี่เลย พร้อมใช้งานแล้ว เตาแก๊สซากิชนิดติดหัวถังปุกรุก ปุกรุกเงาวิ่งของผมอันเก่าแห้งโคตรสนิมเลย โอ้แต่มันก็คุ้มอ่ะเกิน5 ปี เอ๊ะมันหมุนได้เหรออันนี้หมุนได้ป่ะเพราะว่าหมุนได้ แห้งเก่าผมหมุนไม่ได้แต่จะเป็นสนิมติดไปกันไปเลยเดี๋ยวหาอุปกรณ์นิดนึง เดี๋ยวดูการจุดเตาครั้งแรกของผม ของเตานี้ไม่ใช่ของผมของเตานี้เตาซากิ จุดแล้วนะ เฮ้ยลืมเปิดหัวเตา <laughs> ลืมเปิดหัวเตา เปิดเรียบร้อย อ้าว ติดแล้วนี่ ข้างๆไม่ติด ติดแล้วข้างๆนี่ครับเป็นไง ในจอเห็นเปลวไหม ไม่แน่ใจในจอจะเห็นเปลวไหม โอ้ ไม่ค่อยสู้ลมครับ ปัญหาของเขาเลยนะเขาไม่ค่อยสู้ลมตอนนี้บ้านผมลมกำลังพัดเลย เนี่ยตอนที่ผมยืนตรงนี้นะเนี่ยผมรู้สึกไอถึงความร้อนเลยนะเนี่ย ไอร้อนเนี่ยไอร้อนเนี่ยร้อนไปหมดเลยนะเนี่ยร้อนไปหมดเลย เรียกว่าความร้อนไม่ขี้เหร่เลยครับ ไม่ขี้เหร่ แล้วก็ถ้าหมุนลงก็เป็นวงใน วงในอย่างเดียววงในก็มี2ระดับ ถ้าขยับมาเน้นวงในก็จะแรงเห็นไหมครับวงในแรง ปึ๊บวงในอย่างเดียวนี่วงใน แล้วก็วงในเบา แล้วก็วงในแรง แล้วก็ติด ทั้งสองวง อุ๊บนี่ติดทั้งสองวงแล้วก็รี ก็หมุนลง ปึ๊บรี สีเริ่มดำมาแล้วตรงกลาง สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว อีกสักแป๊บเดียวแล้วมันจะกลายเป็นสีดำหมดเลยครับเนี่ย เรียกว่าสำเร็จ สำเร็จ ร้อนจีนี่เป็นไอขึ้นเลย สีดำนี่ระเหยไอ้สีทองระเหยละระเหยออกละ เดี๋ยวจะกลายมาเป็นอย่างนี้ชึบดำปิดปี อันนี้ถังใหญ่ ถังใหญ่ก็แรง ถังใหญ่ก็แรง นะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวไฟไหม้รถ นี่ เห็นเปลวไหม ไม่ย่อยไม่ย่อย อันนี้ไม่ต้องมีปืนนะไม่ต้องมีปืนจุด ไม่ต้องมีปืนจุดสะดวกสบาย ติดง่าย แต่ด้านข้างติดยากนะเนี่ยต้องโบก ไม่ใช่ขี้เลครับ ใช้ได้ใช้ได้ ถ้ากดแก๊สจะรั่วมีเสียงฟุดฟุด ไม่ดังละ หมุนขึ้นเบา ตรงกลางแรง แล้วก็เบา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 จนกระทั่งเหลือดับตรงกลางอย่างเดียว ตรงกลางก็แรงกับเบาได้สองแบบ ส่วนเจ้าปิกนิกเขาก็แรงพอตัวของเขานะไม่ได้ว่าขี้เหร่เลยนะปิกนิกเขาก็แรง ก็นี่ครับ3ใบเถา ก็ตรงนี้ก็จะประหยัดเนื้อที่การใช้งานไปได้ใช้ได้ทั้งหมด3หัว3หัวก็ต้องใช้3ถังแต่ถ้าเป็นถังเป็นเตาแก๊สประเภทที่มันมี3หัวก็ใช้ถังเดียว มี3หัวเลยอันนั้นก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่ประโยชน์ที่ใครจะใช้งานนะครับประโยชน์ที่ใครจะใช้งาน ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยโอเค Good night บ๊ายบาย อย่าลืมมากินกาแฟที่ตลาดน้ำบางคูรัดด้วยนะครับชานมคนนนท์ หรือติดตามผมใน YouTube ชานมคนนนท์พาทัวร์ทั่วไทย หรือจะติดตามผ่านทางร้านค้าที่ตลาดน้ำบางคูรัด วันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ อย่าลืมมาติดตามร้านผมนะครับ สวัสดี